ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกเช่นเคยครับ ก็วันนี้ หนังชีวประวัติที่ไม่เชิงชีวประวัตินะครับเป็นหนังที่ดูเพราะ มีดาราที่ผมชอบอย่างสแตนลีย์ ทูชี่ และหนังเกี่ยวกับดีว่าที่ผมเคารพอย่างวิทนีย์ ฮุสตัน รวมถึงชื่อหนังนะครับที่เป็นชื่อเพลงที่ผมชอบอย่าง I Wanna Dance with Somebody ที่เป็นเพลงดังติดหูผมจนปัจจุบัน ส่วนชื่อไทยนะครับของหนังเรื่องนี้ก็ชีวิตสุดมหัศจรรย์ วิทนีย์ ฮุสตันนะครับ นักร้องหญิงผิวสีคนแรกที่ทำ เพลงอันดับหนึ่งของโลกนะครับที่อัลบั้มของเธอเนี่ยหนังเออเพลงของเธอเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งของโลกถึงเจ็ดสัปดาห์รวด แถมยังกวาดรางวัลในงานอเมริกา Music Award มากมายในประวัติศาสตร์พร้อมกับไมเคิลแจ็คสัน จนได้ฉายาว่า The Voice ราชินีแห่งวงการเพลงที่มีเสียงอันทรงพลังไม่มีวันลืมครับจนเป็นเพลงที่ติดหูผม จนมา ถึงปัจจุบันและมาตลอดเลยเพราะว่าแม่ผมเปิดกรอกหูในสมัยเด็กจนหลงไหลในเสียงของเธอเลย แต่ก็นะ ถึงผมจะชอบเสียงเพลงและเป็นแฟนเพลงของ เธอคนหนึ่งนะครับก็คงจะให้ เอ่อเพลงเนี่ยสิบเต็มสิบอยู่แล้วแหละ นะในด้านของเพลงนะ แต่ ในด้านของหนังเนี่ยบอกตามตรงนี่คือหนังที่ผมไม่ถูกใจมากๆทั้งๆที่เป็นหนังชีวประวัติของดีว่าเลยนะ บอกเลยว่าหนังชีวประวัติของดีว่าเลยนะเว้ย ผมเสียดายนะครับ เสียดายนะเนี่ย สองชั่วโมงครับทำไมมันทำได้แค่นี้ ไม่เห็นมหัศจรรย์เลย ไร้ความน่าจดจำมีแต่เพลงเท่านั้นครับที่คุ้นหูแต่ตัวหนังกลับไม่มีอะไรเลยให้เราได้จดจำเลยสักนิด คือเขาร้อยเรียงเรื่องราวและเสียงเพลงของเธอ ออกมาได้ ไม่น่าจดจำเลย จืดเกินไปด้วยซ้ำครับรสชาติหนังอ่ะ เสน่ห์มันหายไปหมดเลยครับคำถามในใจของผมก็ ตลอดการดูนะคือเสน่ห์มันหายไปไหนหมดคือเอาไปเทไว้ที่ไหน หนังเรื่องก่อนๆเนี่ยที่มีความกลมกล่อม เรื่องนั้นน่ะทำไมเรื่องนี้มันหายไปหมดอ่ะหึ คุณคนเขียนบทครับ คุณผู้กำกับครับ ทั้งๆที่ชีวิตของดีว่าวิทนีย์เนี่ย น่าสนใจแท้ๆครับ เส้นทางการเดินทางของเธอตลอดชีวิตเนี่ย จนมาเป็นราชินีแห่งเสียงเพลงจน อายุ สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ที่เธอเสียชีวิตในโรงแรม เอ่อ เบเวอรี่ฮิลล์นะ เบเวอรี่ฮิลสตัน เออ นั่นแหละ เฮ้ย น่าสนใจนะครับ น่าสนใจนะ การเดินทางของเธอจนมาเป็นราชินีแห่งเสียงเพลงเนี่ย คือมันเล่าได้เยอะมากครับ สองชั่วโมง airtime เยอะมาก มากเลยแหละ แง่มุมต่างๆ ขยี้ แวะได้เยอะมากครับ ถ้าเล่าดีๆเนี่ย ประคองบทดีๆเนี่ย คงนำเสนอเรื่องราวออกมาได้ทรงพลังแน่ๆครับ แต่นี่กลับแตะชีวิต เอ่อ ชีวประวัติของนางเนี่ย แค่ผิวเผิน เหมือนชีวประวัติแบบย่อครับ แบบย่อมากๆ เหมือนเด็กมักง่ายอะครับ เวลาต้องทำ เอ่อ เวลาอาจารย์สั่งให้เรียงความ นะครับ เรียงความแบบย่อๆนะครับ เรียงความแบบจับใจความ แต่เด็กมันกลับ ไม่ได้จับใจความ มันย่อ ย่อกับจับใจความมันไม่เหมือนกันครับ คือเหมือนเด็กมักง่ายครับ ตัดย่อหน้าบางส่วนทิ้ง แล้วก็เขียนย่อหน้าที่มันอยู่ข้างล่างแทน นะครับ เหมือนตัดย่อหน้าหนึ่งทิ้งไปเลย นี่ขนาดเอาเพลงฮิตติดหูคุ้นหูมากมายมาช่วยนะครับ แต่กลับไม่มีความไหลลื่น หรือสร้างความประทับใจอะไรเลย แล้วไม่ได้รู้สึกถึงความมหัศจรรย์เลยสักนิดครับ ในหนังแค่เล่าโมเมนต์หลักๆนะครับ แบบย่อหน้าสำคัญสำคัญของชีวิต ดีว่ามาเล่าเท่านั้นเอง แถมหยิบไฟล์โชว์มาทำซ้ำอีกแถมใช้การเล่าเรื่องแบบช็อตต่อช็อตตัดแบบช็อตต่อช็อตไม่มีการใส่ลูกเล่นอะไรทั้งสิ้น มันก็มีแหละครับ มันมี มี มีอยู่ลูกเล่นนะ ก็มีแหละนะครับ แต่เดี๋ยวผมค่อยพูด นะ คือเล่นเอาผมเนี่ย หาวไปเลยครับ หาวไปแบบไม่รู้กี่สิบรอบอะ กับหนังเรื่องเนี้ย ส่วนงานสร้างก็โอเคครับ ไม่แย่เลย ดูจะระวังตัวด้วยซ้ำครับ เพราะว่าเขาเอาเพลงต้นฉบับมาแปะ นี่แหละครับ คือลูกเล่น คือมาแปะ ให้เราได้ฟังชัดๆ กลัวโดนด่านะครับ ผม ผมเข้าใจ เออ แต่มันเหมือนต่อยหน้าตัวเองครับ เหมือนต่อยหน้าตัวเองเท่านั้นน่ะ กลับ กลายเป็นว่ามันตอกย้ำตัวเองว่า นี่คือการแสดงที่ สวมบทบาทปลอมๆ พยายามลิปซิงค์ตามเสียงเพลงซะมากกว่า นะครับ ก็เป็นลูกเล่นอีกรูปแบบหนึ่งเกิดการเอาเสียงเพลงต้นฉบับมาแปะและให้นักแสดงลิปซิงค์เอา นะครับ ถึงจะส่ง inner มาได้ก็จริงครับ แต่ feel มันไม่ได้ จริงๆนะ มันไม่ผ่านเลย ดูจะไม่ mass กับคนดูเลยสักนิดครับ ทั้งๆที่นักแสดงเล่นดีมากๆ เรียกว่าแบกหนังสุดๆเลย ดีกว่า นะ เรียกแบบแบกสุดๆเลยดีกว่านะแต่เพราะว่าตัวหนังเนี่ยมันขาดขาดเกินเกินครับขาดขาดเกินเกินไง มันเลยไม่ส่งให้ ตัวนักแสดงเนี่ยมีพลังในการถ่ายทอดช่วงเวลาสำคัญ เอ่อได้ดี แต่ช่วงต้นยอมรับครับนักแสดงถ่ายทอดได้ดีจริงๆแต่พลัง แต่พลังพวกนั้นเนี่ยหลังๆเนี่ย มันคนละเรื่องกันเลยครับในด้านดราม่าก็แตะไม่ถึงสื่อไม่ถึงคนดูไม่ทรงพลังจนผมส่ายหน้าตอนดูช่วงหลังๆนะครับส่วนดาราสมทบ และดาราที่ผมชอบ คือเขาเล่นดีครับ แต่เหมือนถูกใส่มาให้มันดูแบบ เออมันต้องมีอ่ะมันครบมันต้องครบอ่ะ มันต้องครบ ไม่มีไม่ได้เฉยๆเลยไม่ขยี้ไม่เล่าอะไรทั้งสิ้น ทั้งๆที่นักแสดงพยายามเล่นเพื่อสร้างมิติออกมาผมสัมผัสได้เลย เขาพยายามสร้างมิติของตัวละครนั้นๆออกมาแต่กลับเททิ้งจนลืมให้ความสำคัญ แก่ตัวละครไปเลยเหมือนอยู่ในหนังเพราะมันต้องมี เข้าใจป่ะ มันต้องมี แต่สแตนลีย์ทูชี่ครับ ที่ผมชอบเนี่ยคือผมชอบดาราคนนี้เนี่ยคือเขาเล่นได้ดีกินใจและเขาเป็นดาราตลกที่ผมชอบก็ไม่เชิงดาราตลก นะครับก็เขาเล่นซิทคอมหลายเรื่องนะครับแล้วก็ ผมชอบเขา จากหนังเรื่องเอ่อ เอ่อเจ้าชายอสูรเออที่เอ่อเอมมาวัตสันเล่นนะครับผมชอบเขานะครับในการที่เขาเนี่ยค่อนข้างตลกแล้วก็ไปเจอเขาใน Transformers สี่ ตอนดูดเออ เขาเรียกว่าอะไรดูดนมงาดำ <laughs> นั่นแหละโอ้โหตลกผมชอบผมชอบเขานะครับแต่เขาเป็นดาราที่เก่งมากครับโดยเฉพาะผลงานล่าสุดก็ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรน่าจะเป็นวาไรตี้นะครับที่ผมดูผ่านๆอย่างเออการไปเที่ยวอิตาลีของเขาที่ผมชอบนะผมชอบเขานะครับ เสียดายว่ะเขาเล่นดีมาก พูดตรงๆเลย เขาเล่นดีมากเล่นเล่นแบบได้กินใจผมมากทั้งน้ำเสียง inner เฮ้ย เล่นดีแต่เฮ้ยใส่ใจหน่อยหนังใส่ใจกับตัวละครอื่นๆหน่อยแล้วก็ตัวละครของสแตนลีย์ทูชี่หน่อย เออให้ความสำคัญหน่อย ถ้าถ้าถ้าคุณให้ความสำคัญเนี่ยหนังมันจะออกมาทรงพลังกว่านี้แน่นอนครับเผลอๆได้รางวัลแน่ๆแหละดารานะดารานักแสดงเนี่ยคือได้รางวัลแน่ๆแหละเพราะว่านักแสดงเล่นดีครับเล่นดีจริงๆแบกหนังเลยแต่ มันไม่ให้ความสำคัญเว้ย คือได้รางวัลแน่ๆ เพราะการแสดงของพี่แกคือ โอ้โห ดีจัดๆเลย เสียดายตัวหนังครับ ตัวหนังเนี่ยทำบทบาทแกไม่ได้แบบ ไม่ได้ให้มันดีอ่ะ ไม่ได้เฉิดฉายอ่ะ แล้วก็ไม่ได้ถูกใจผมด้วยอ่ะ ยิ่งเส้นเรื่องเนื้อเรื่องเนื้อหาเนี่ยไม่ได้ไปทางเดียวกันอีกเนี่ย ก็ยากครับที่นักแสดงจะเฉิดฉายครับ หนังเรื่องนี้ หกจุดเก้า เต็มสิบ ไปเลยละกันเนาะ ส่วนเพลงผมก็พูดไปแล้วตอนต้นคลิปนะครับว่าให้เท่าไหร่เนาะ ก็ไม่มหัศจรรย์เลยสักนิดนะครับ ทั้งที่ชื่อเรื่องมันชื่อว่ามหัศจรรย์แท้ๆ แต่กลับไม่มีความมหัศจรรย์เลยก็นะ พอแล้วครับ บ่นแค่นี้แหละ ก็ถ้าอยาก พูดอะไร คอมเมนต์อะไร อยากจะเสริมอะไร เชิญเลยครับ เชิญเลย นะ ก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขอโทษไว้ด้วยนะครับผม ผมห้ามมันไม่ได้นะครับผม แล้วเจอกันคลิปถัดๆไป หงุดหงิดมาก Adios.